ตอนนี้มีกระแสไวรัลชาวเน็ตเวียดนามที่แห่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์วิดีโอในสื่อโซเชียลของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งเป็นประเด็นที่อ่อนไหวโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศราชอาณาจักรกัมพูชา ศกเจนดาสุเพีย ได้ออกมาเปิดเผยว่าการกล่าวถึงความคิดเห็นก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อรัฐบาลและประชาชนชาวกัมพูชา และขอความร่วมมือจากสื่อเวียดนามให้ระบุตัวบุคคลและผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนเหล่านี้ โดยความเคลื่อนไหวได้เกิดขึ้นหลังจากฮุนเซนได้ขอให้ทางการกัมพูชาร่วมมือกับเวียดนามในการติดตามผู้ที่แสดงความคิดเห็นที่เขียนเป็นภาษาเวียดนามโดยอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้แสดงความคิดเห็นใน Facebook ว่ารู้สึกประหลาดใจมากที่เห็นคอมเมนต์แบบนี้ในสื่อโซเชียลที่ได้โพสต์ออกไป โดยมีภาพถ่ายหน้าจอที่อดีตนายกฮุนเซนได้นำมาโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัว ซึ่งประกอบไปด้วยความคิดเห็นที่เป็นภาษาเวียดนามจำนวนมาก ที่ส่วนหนึ่งเขียนว่าเวียดนามเสียสละเพื่อสันติภาพในกัมพูชา และอย่าลืมอาสาสมัครชาวเวียดนามหลายหมื่นคนที่เคยอยู่ในกัมพูชา โดยอดีตนายกรัฐมนตรีที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสภาสูง และมีอิทธิพลอย่างมากในประเทศกัมพูชา แต่ว่ากลับถูกเรียกว่าเป็นหุ่นเชิดจีน และเป็นผู้ทรยศ โดยฮุนเซนกล่าวว่าเขาสงสัยว่าสาเหตุของการโจมตีนี้น่าจะมาจากโครงการคลองฟูนันเตโชที่ได้รับการเสนอและได้รับการอนุมัติในสมัยที่เขาเป็นผู้นำรัฐบาลซึ่งคลองฟูนันเตโชที่เชื่อมระหว่างกรุงพนมเปญกับชายฝั่งอ่าวไทยผ่านทางแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงคาดว่าจะได้รับการพัฒนาโดยบริษัทจากประเทศจีนซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 1,700 ล้านดอลลาร์ซึ่งโครงการดังกล่าวได้สร้างความวิตกกังวลในเวียดนามเนื่องจากพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่เป็นที่อยู่ของประชากรกว่า 17.4 ล้านคนที่อยู่บริเวณท้ายน้ำอาจจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากโครงการนี้ โดยฮุนเซนมองว่าโครงการขุดคลองฟูนันเตโชเป็นหนึ่งในมรดกยิ่งใหญ่และยังกล่าวว่าเดือนก่อนกัมพูชาจะไม่เจรจากับเวียดนามในเรื่องคลองฟูนันเตโชซึ่งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาเร่งการก่อสร้างให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุดซึ่งฮุนเซนขึ้นสู่อำนาจในรัฐบาลที่ตั้งโดยเวียดนามหลังจากกองกำลังเวียดนามได้เข้ามาในราชอาณาจักรกัมพูชาช่วงปลายปี 2521 และกองกำลังเวียดนามได้อยู่ในกัมพูชาต่ออีก 10 ปี เพื่อปราบกลุ่มเขมรแดงที่อยู่ใกล้พื้นที่ชายแดนไทย ซึ่งกัมพูชาและเวียดนามถือว่าเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกันมานานหลายทศวรรษ แต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้ กัมพูชาเอนเอียงไปทางจีนเพิ่มมากขึ้น และกลายเป็นแหล่งการลงทุนหลักของประเทศ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ให้การสนับสนุนจีนทางการทูต โดยเฉพาะล่าสุดในช่วงปีพุทธศักราช 2559 ที่กัมพูชาขัดขวางข้อเสนอของผู้นำอาเซียนในการยืนหยัดร่วมกันต่อสิ่งที่หลายประเทศในภูมิภาคมองว่าเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่ไม่ยุติธรรมในทะเลจีนใต้ของประเทศจีน ซึ่งฮุนเซนได้เรียกร้องให้มีการตรวจสอบความคิดเห็นที่อยู่บนสื่อโซเชียลมีเดีย โดยฮุนเซนได้ระบุว่าไม่แน่ใจนะว่ากลุ่มคนเวียดนามเหล่านี้เป็นใคร ขอให้ทางการกัมพูชาร่วมมือกับทางการเวียดนามสอบสวนคนที่ดูหมิ่น โดยเวียดนามมีหน่วยงานที่ควบคุมการแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะบนโลกอินเทอร์เน็ต ที่มักจะมุ่งเป้าไปที่ความคิดเห็นต่างภายในประเทศ ทางทหารและตำรวจของเวียดนามจะมีหน่วยไซเบอร์เพื่อปราบปรามการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและพรรคคอมมิวนิสต์ที่ปกครองประเทศ โดยฮุนเซนได้กล่าวว่าเขาไม่ได้กล่าวหาว่าผู้นำเวียดนามใช้คนเหล่านี้ดูถูกเขา แต่อย่างไรก็ตามยังคงไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากทางฝ่ายรัฐบาลเวียดนามต่อความคิดเห็นของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน โดยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อดีตผู้นำกัมพูชาตกเป็นเป้าในการโพสต์ความคิดเห็นบนสื่ออินเทอร์เน็ตที่เชื่อว่ามีต้นทางมาจากประเทศเวียดนาม โดยก่อนหน้านี้ในช่วงปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2560 อดีตนายกฮุนเซนก็เคยได้รับความคิดเห็นเชิงลบจำนวนหลายพันข้อความบนสื่อโซเชียล และได้ขอให้เวียนฟูจอง เลขาธิการพรรคของเวียดนามเข้าแทรกแซงเพื่อหยุดความเห็นเหล่านั้น โดยสื่อแพลตฟอร์มที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์ยอดนิยมสูงสุดของทั้งสองประเทศ แต่ว่าปัจจุบันนี้มีอีกสื่อหนึ่งที่เป็นของจีนกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่คนหนุ่มสาวที่มีผู้ใช้งานเกือบ 50 ล้านคนในเวียดนาม และกว่า 7 ล้านคนในประเทศกัมพูชา โดยฮุนเซนเป็นผู้ใช้งานสื่อโซเชียลตัวยง และมีผู้ติดตามบนสื่อโซเชียลดัง 14 ล้านราย และสื่อดังจีนกว่า 925,000 ราย โดยล่าสุดผู้นำกัมพูชาได้ออกมายืนยันว่าโครงการขุดคลองฟูนันเตโชจะนำมาซึ่งความเจริญและการพัฒนาให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองของประเทศกัมพูชา โดยเฉพาะในด้านของเศรษฐกิจ และมีการเน้นย้ำว่าเส้นทางไหลของกระแสน้ำในคลองที่มีความยาว 180 กิโลเมตร จะมีความกว้าง 100 เมตร และลึก 5.4 เมตร ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อกระแสน้ำในแม่น้ำโขง หลังจากมีการวิเคราะห์ออกมาจากหลายสื่อและนักวิชาการหลายคนว่าน้ำในคลองฟูนันเตโช ที่จะมาจากแม่น้ำบาสัก ซึ่งเป็นหนึ่งในแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงอาจเป็นการเบี่ยงทิศทางของกระแสน้ำซึ่งเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จคลองฟูนันเตโชก็จะเชื่อมระหว่างกรุงพนมเปญกับท่าเรือหลายแห่งของกัมพูชาที่ตั้งอยู่บริเวณอ่าวไทยซึ่งจะเป็นการเลี่ยงเส้นทางเดินเรือดั้งเดิมของเวียดนามโดยสร้างความวิตกกังวลให้กับรัฐบาลฮานอยว่าโครงการนี้อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้จีนนั้นสามารถเคลื่อนเข้ามาใกล้กับชายฝั่งเวียดนามได้มากขึ้นซึ่งพลเอกฮุนมาเน็ตได้ออกมายืนยันว่าปฏิเสธความวิตกกังวลดังกล่าวได้เลยซึ่งเน้นว่าคลองแห่งนี้ตื้นเกินไปสำหรับความกังวลที่มากเกินไปของเวียดนามโดยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั้งหมดสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาจับตาอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับโครงการฐานทัพในจังหวัดพระสีหนุหรือสีหนุวิลของกัมพูชาที่อยู่ใกล้กับอ่าวไทยแต่ว่ารัฐบาลพนมเปญก็ปฏิเสธมาตลอดว่าท่าเรือที่มีความยาวถึง363 เมตรไม่ได้พัฒนาขึ้นเพื่อรอรับการจอดเทียบท่าของเรือจากประเทศใดแม้ว่าจะมีประเด็นเกี่ยวกับฐานทัพเรือเรียมที่ถูกจับตาและถกเถียงกันในเวียดนามแต่ว่ารัฐบาลฮานอยก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงปฏิกิริยาอะไรมากนักซึ่งโครงการคลองฟูนันเตโชไม่เพียงแต่เป็นโครงการที่ได้รับความสนับสนุนด้านงบประมาณจากจีนเท่านั้นแต่อาจจะนำไปสู่การปิดล้อมทางยุทธศาสตร์ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเวียดนามในอนาคตอีกด้วย